สำหรับคลิปชุดนี้เป็นสมการกำลังสองชุดที่ 8 เป็นแบบฝึกหัดเพื่อเตรียมตัวสอบหรือสอบแข่งขัน มีรูปแบบโจทย์และการแก้ปัญหาต่างกันไป เชิญศึกษาจากในคลิปเลยครับ แบบฝึกหัดข้อที่ 1 ครับ ถ้า a และ b เป็นคำตอบของสมการ 2x กำลังสองลบ 6x บวก 4 เท่ากับ 0 จงหาค่า a กำลัง3บวก b กำลัง3คูณด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสองเริ่มต้นก่อนลดขนาดตัวเลขก่อนครับ หารตลอดด้วย 2 จะได้เป็น x กำลังสองลบ 3x บวก 2 เท่ากับ 0 แยกตัวประกอบได้เป็น x ลบ 2 x ลบ 1 เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นจะได้ x เท่ากับ a เท่ากับ 2 b เท่ากับ 1 โจทย์อยากได้ a กำลัง3แทนค่าลงไปเลยครับ2ยกกำลัง3ได้8 2ยกกำลัง2ได้4คำตอบเป็น45ครับ แบบฝึกหัดข้อที่2ครับกำหนด 25x บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2บวก30คูณด้วยวงเล็บ x บวก1บวก9เท่ากับ ax บวก k ทั้งหมดกำลัง2ถาม a กำลัง2บวก k กำลัง2มีค่าเท่าใด สังเกตตัวนี้ครับ สมมุติตัวแปรใหม่ จัดรูปให้ง่ายแล้วก็แทนค่าคืน เราสมมุติเลยครับให้ x บวก1เท่ากับ m แทนในคำถามเขียนได้เป็นด้านซ้ายมือ ยุบให้สั้นครับสังเกตว่าครบรูปกำลังสองสมบูรณ์พอดีเขียนให้อยู่ในรูปการคูณซ้ำกันของพหุนามได้เป็นแทนค่าคืนก่อนครับ กลายเป็น 5x บวก8เทียบสัมประสิทธิ์ครับ ตัวแปรเหมือนกันแล้วนะครับ ได้ a เท่ากับ5 k เท่ากับ8คำถามโจทย์ a กำลังสอง บวก k กำลังสอง a กำลังสองได้25 k กำลังสองได้64รวมกันได้89นี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ แบบฝึกหัดข้อที่3ครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ กระจายด้านขวา แล้วสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นเทียบสัมประสิทธิ์ครับ หาค่า k แล้วไปตอบ คำถามว่า 2k ลบ3เท่ากับเท่าใด ซ้ายมือไว้เหมือนเดิมก่อนครับ ขวามือกระจายออกมาครับ หน้ากำลังสอง สองหน้าหลัง เห็นว่าซ้ายมือกับขวามือ นะครับสองก้อนแรกเท่ากันหมด เพราะฉะนั้นก้อนที่3ต้องเท่ากันเราจึงสรุปว่า เราได้ k เท่ากับ 15 โจทย์ถาม 2k ลบ3ครับ นี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ แบบฝึกหัดข้อที่4ครับ สิ่งที่สังเกตในข้อนี้ กำหนดให้เป็น x กำลัง1คำถาม x กำลัง5 x กำลัง5เนี่ย เกิดจาก x กำลัง2คูณกับ x กำลัง3ดังนั้นเรานำ สิ่งที่โจทย์ให้มายกกำลัง2กับยกกำลัง3เริ่มเลยครับ หน้ากำลังสอง สองหน้าหลัง บวก2หลังกำลังสอง เราได้อะไรมา เราจะได้สมการ สมการที่ 1 ต่อไปสมการที่ 2 x บวก1ส่วน x ทั้งหมดยกกำลัง3เท่ากับ3ยกกำลัง3เกิดอะไรขึ้น หน้ากำลัง3ครับ3หน้ากำลัง2หลัง บวกด้วย3หน้าหลังกำลัง2บวกด้วยหลังกำลัง3 3ยกกำลัง3ได้27จัดรูปก้อนนี้ให้ดีครับ สังเกตว่า ก้อนนี้นะครับ ก็คือก้อนนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราสรุปว่า x กำลัง3บวก1ส่วน x กำลัง3เท่ากับ นำ3ไปแทน นำ3นะครับมาแทนตรงนี้ คูณกันได้9ไปลบออกจาก27เหลือ18นะครับ สมการที่2ครับ ต่อไป จับ1กับ2มาคูณกัน ได้ x กำลัง5 x กำลัง5นะครับได้1ส่วน x ได้ x ได้1ส่วน x กำลัง5สังเกตก้อนนี้นะครับ มันก็คือก้อนนี้นั่นเองซึ่งมีค่าเท่ากับ3เพราะฉะนั้นเราสรุปว่า7คูณ18ได้126นี่คือคำตอบข้อนี้ครับ แบบฝึกหัดข้อที่5ครับ ข้อนี้ เป็นเลขยกกำลัง นะครับที่มีตัวแปรเป็น เลขชี้กำลัง มาดูจำนวนนี้ก่อนครับ 4ก็คือ2ยกกำลังสอง นี่คือสมบัติของเลขยกกำลัง เราสามารถสลับกันได้นะครับ คูณก่อนคูณหลัง เพราะฉะนั้นเราเขียนได้ใหม่เป็น แยกตัวประกอบครับ คูณกันได้บวก32บวกกันได้ลบ12ลบ4ลบ8ครับ เงื่อนไขที่1ครับ เลขยกกำลังสองจำนวนเท่ากัน เมื่อฐานเท่ากันแล้ว เลขชี้กำลังย่อมเท่ากันจึงได้ x เท่ากับ2เงื่อนไขที่2ครับ ทำนองเดียวกันเลขยกกำลังสองจำนวนเท่ากัน เมื่อฐานเท่ากันแล้ว เลขชี้กำลังย่อมเท่ากันนะครับได้ x เท่ากับ3ไปตอบคำถามโจทย์ครับ โจทย์ถาม a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสอง นี่คือคำตอบในข้อนี้ครับ แบบฝึกหัดข้อที่6ครับ หาคำตอบของสมการมาก่อนคือ a b c มีเงื่อนไขว่า a มากกว่า b มากกว่า c เรียงลำดับนะครับ โจทย์ถามตรงนี้ครับ จัดการแยกตัวประกอบเลยครับใส่วงเล็บ A มากสุดครับ ตอบคำถามโจทย์ครับ นี่คือคำตอบข้อนี้ครับ แบบฝึกหัดข้อที่7ครับ โจทย์กำหนดมา ข้อนี้ครับ สังเกต2ก้อนนี้จะเป็นส่วนกลับของกันและกัน และส่วนนี้เป็นคำถาม สมมุติตัวแปรใหม่ให้ง่ายขึ้นนะครับ เราให้ a เท่ากับ x ส่วน x กำลังสองลบ1เพราะฉะนั้น x กำลังสองลบ1ส่วน x ก็ต้องเท่ากับ1ส่วน a ไปแทนในโจทย์เลยครับได้อะไรมามั่ง ได้ a บวก1ส่วน a เท่ากับ2นำ a คูณตลอดครับ ได้ a กำลังสองบวก1เท่ากับ 2a ย้ายมากองข้างเดียวกันทั้งหมด ได้ a เท่ากับ1นะครับ ใช้ได้นะครับ เพราะว่า a ห้ามเป็น0เพราะตรงนี้ a เป็นหาร เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะครับ ไปดูคำถามครับ บวกลบเลขให้ดีบวกลบเศษส่วนพหุนามให้ดีครับ ครนเพราะฉะนั้นพจน์ซ้ายมือต้องคูณด้วย x บวก1แทนค่าคืนไปเลย ผลลัพธ์ได้อะไรออกมา ข้างบนเหลือ x ข้างล่างเหลือ x กำลังสองลบ1ซึ่งมันก็เท่ากับ a นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ 1 ครับ แบบฝึกหัดข้อที่8ครับ AB เป็นจำนวนเต็มบวกน้อยที่สุด หารด้วย 9 แล้วเหลือเศษ 5 และ 7 ตามลำดับคำถามโจทย์ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสองหารด้วย 9 แล้วเหลือเศษเท่าไหร่ ขั้นตอนการหารของยูคลิดครับ ตัวตั้ง เท่ากับตัวหาร คูณผลหารครับ บวกเศษ เงื่อนไข คือ น้อยที่สุด เพราะฉะนั้น ผลหารต้องเป็น1เสมอ ผลหารต้องเป็น1เสมอ มาดูจำนวนแรกเลยครับ ตัวหารคือ9ผลหารคือ1เศษคือ5 9บวก5ได้14สรุปเลยครับ a ได้14ตัวที่2ตัวหารคือ9ผลหารคือ1เศษจากการหารก็คือ7 9บวก7ได้16สรุปว่า b เท่ากับ16 a กำลังสอง14ยกกำลังสองได้196 14คูณ16ได้16ยกกำลังสองได้ สรุปแล้วได้676นำไปหารด้วย9ครับ ขั้นตอนเดิม ตัวหารเป็น9ผลหารเป็น75ครับ เหลือเศษ1ครับ ตรงนี้นะครับคือเศษจากการหารเพราะฉะนั้น ข้อนี้ตอบว่า เศษจากการหารเท่ากับ1ครับ แบบฝึกหัดข้อที่9ครับ ตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ ตรงนี้คือคำถาม ข้อนี้ยากตรงที่เราจะเดินไปทางไหนดี นะครับเรามาดูก้อนนี้ เราจะคุ้นๆกับ ผลบวกกำลัง3นะครับนั่นคือ a กำลัง3บวก b กำลัง3เท่ากับ a บวก b ข้างในเป็น a กำลัง2ลบด้วย ab บวกด้วย b กำลัง2ก้อนนี้จะเป็น จากเงื่อนไขโจทย์ก้อนนี้นะครับ เท่ากับ0 เพราะฉะนั้นเราสรุปว่า สังเกตว่า9ลบ9 6ลบ6 3เป็นพหุคูณของ3ทั้งสิ้น เราจึงหยุดไว้ตรงนี้ ไปดูคำถามโจทย์ก้อนแรก x ยกกำลัง9ก็คือ x ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง3 x ยกกำลังลบ9 x ยกกำลัง6ก็เป็น x ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง2 x ยกกำลังลบ6 x ยกกำลัง3ข้อแรกได้เลขอะไรครับ ข้อแรกได้ลบ1ตัดทอนเลขครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบลบ1ครับ แบบฝึกหัดข้อที่10ครับ ข้อนี้ยากที่ตอนเริ่มต้นนะครับเรามาสังเกตตรงนี้ นิพจน์ที่มีเป็น x ยกกำลังสองกับ x ยกกำลังหนึ่งเท่ากันหมด เราจะสมมุติให้ x กำลังสองลบ 15x ลบ19เท่ากับ a เพราะฉะนั้นก้อนนี้ นี่เป็นลบ19อันนี้เป็นลบ39ก็ต้องเป็น a ลบ20 ส่วนก้อนนี้เป็น49ก็ต้องเป็น a ลบด้วย30อย่าลืมนะครับเป็นสมการขวามือเป็น0จัดการบวกลบเศษส่วนพหุนาม1ส่วน a ครับ บวก1ส่วน a ลบ20ลบด้วย1ส่วน a ก้อนแรกได้ คูณไขว้เลยนะครับ ส่วนจะหายไป ข้างบนแจกแจง ได้อะไรดี ชุดนี้ครับ ได้ a กำลังสอง พจน์กลางลบ20ลบ30ลบ 50a บวกด้วย600วันนี้ครับ ได้ a กำลังสอง ลบ 30a พจน์นี้ครับ ผิดนิดนึงนะครับตรงนี้เป็นลบนะครับ บวกลบเอกนามให้ดี กำลังสองก่อน ตัดกันหมดไป ลบ50ลบ30บวก40ลบ80บวก40เหลือลบ 40a ครับ ค่าคงที่เหลือ600ได้ a เท่ากับ ได้ a เท่ากับ15หลังจากได้ a เท่ากับ15แล้วไปแทนค่าคืนครับเราไปแทนค่าคืนในประโยคนี้ ก็คือ x กำลังสอง ลบ 15x ลบ 19 เท่ากับ 15 เป็น x กำลังสองลบ 15x ลบ 34 แยกตัวประกอบได้เป็น ต่างกัน 15 คูณกันได้ 34 ตัวมากเป็นลบ ได้ x เท่ากับ 17 แล้วก็ลบ 2 ครับ ผลบวก เท่ากับ 17 ลบ 2 ก็เหลือ 15 ครับ นี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ
ท้ายคลิปครับ อยากให้เด็กๆทุกคนหันมาสนใจเรียนคณิตศาสตร์กันมากขึ้น เนื่องจากคณิตศาสตร์เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา ตั้งแต่เช้าจนเย็นตั้งแต่เกิดจนตาย ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุข และสนุกในการเรียนคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ขาดไม่ได้ เจอกันในคลิปต่อไปครับ